สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมา เรียนเกี่ยวกับรำวงมาตรฐานนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ วันนี้เราจะทบทวนเพลงเดิมก็คือเพลงงามแสงเดือนนะคะ ต่อด้วยเพลงชาวไทย และสุดท้ายเพลงรำมาซิมารำค่ะ เดี๋ยวไปชมค่ะ เด็กๆตั้งใจทำตามนะคะ คุณครูขออนุญาตแนะนำวิทยากรก่อนนะคะ ผู้แสดงของเราค่ะ ท่านแรกค่ะ คุณครูทวีทรัพย์ค่ะ คุณครูราตรีค่ะ คุณครูวีรวรรณค่ะ คุณครูตาลค่ะ คุณครูนางค่ะ คุณครูบีค่ะ คุณครูปูเป้ค่ะ เด็กๆเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พร้อมนะคะ เตรียมตัวค่ะ เริ่มเพลงงามแสงเดือนนะคะ อันนี้เป็นคณะครูโรงเรียนบ้านนนทรีของเราค่ะ มารำให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆทำตามนะคะลูก เพลงแรกงามแสงเดือนนะคะ เด็กๆดูคุณครูโรงเรียนนนทรีนะคะ และเด็กๆทำตามนะคะ ตั้งวงค่ะ อ่าเพลงงามแสงเดือนนี่เป็นท่าสอดสร้อยมาลานะคะ ซึ่งเราเรียนไปแล้ว วันนี้ถือว่าทบทวนนะคะสำหรับเพลงนี้ อ่าเพลงที่สองนะคะ เพลงที่สองเป็นเพลงชาวไทยค่ะ ท่ารำชักแป้งผัดหน้านะคะ เด็กๆทำตามเลยค่ะ โอ้โหคุณครูบ้านนนทรีรำสวยมากค่ะ หนูหนูต้องตั้งใจนะคะ เห็นไหมคะ คุณครูตั้งใจมาสอนหนู มองกล้องด้วยค่ะคุณตาล จ้า อ่า เพลงที่สามค่ะ เพลงสุดท้ายนะคะ ชื่อเพลงว่ารำมาซิมารำ จังหวะที่ใช้รำก็คือจังหวะรำสายนะคะ จังหวะนี้สนุกสนานนะคะ รำง่ายๆค่ะ เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม ให้งามให้เรียบจึงจะคมคำ รำสวยทุกคนเลยนะคะ ครูปูเป้ ครูบี ครูราตรี ครูนาง ครูตาล ครูวัน ครูซับ รำสวยมากค่ะ เพลงรำมาซิมารำนะคะ จังหวะรำสายค่ะ ถ้ารำรำสายนะคะเด็กๆ อ่ากองเชียร์น้องลียานะคะ นู่นคุณยายวันดีก็มาค่ะ มาซ้อมนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูคุณครูบีนะคะ กับคุณครูปูเป้ มีความพยายามขั้นสูงสุดนะคะ อ่า อีกรอบหนึ่งนะคะ จบแล้วค่ะ